หน่วยผักและผลไม้ เรื่อง ชื่อผักต่างๆ ชั้นอนุบาลสอง ห้องบลูเบอรี่ค่ะ
วันนี้คุณครูมีผักอะไรมาให้ดูคะ
เอิมเอ่อครูมีแตงกวานะ ขอเลือกแตงกวาหน่อย ครูมีมะเขือนะ ขอเลือกมะเขือหน่อย ครูมีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย ครูมีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย ครูมีมะนาวนะ ขอเลือกมะนาวหน่อย ครูมีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย เลือกแล้วอย่าวางตรงที่เดิมได้ไหม เลือกแล้วทำอาหารให้หน่อย เด็กๆจะได้ทานผัก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณน้องจะมาชวนเด็กๆไปทานผักกันค่ะ เอ เด็กๆเนี่ยชอบทานผักอะไรกันบ้างคะ สำหรับคุณน้องเนี่ยเกือบทุกชนิดเลย คุณน้องชอบมากๆเลย แล้ววันนี้นะคะคุณน้องก็จะชวนเด็กๆไปรับประทานผักกันค่ะ จะมีผักอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ผักคะน้า ผักชี ผักบุ้ง ผักกาดขาว ผักกาดหอม ผักกวางตุ้ง ดอกแค ดอกสโหน่ ดอกกะหล่ำ ดอกกุยช่าย หัวปี ดอกขจร มะเขือม่วง มะระ มะเขือเทศ พริกหวาน แตงกวา มะนาว ฟักทอง แครอท หัวไชเท้า บีทรูท ขิง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ชื่อผักแต่ละชนิดเนี่ยหลากหลายมากมายเลยใช่ไหมคะ ว่าแต่เด็กๆเนี่ยรู้จักชื่อผักอะไรแล้วบ้าง และชอบทานผักอะไรกันบ้างคะ และพรุ่งนี้นะคะคุณหน่องจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับประเภทของผักและก็ลักษณะของผักชนิดต่างๆกันค่ะ ว่าเขาเรียกว่าอะไรแบ่งประเภทเป็นอะไรบ้าง และวันนี้นะคะคุณหน่องก็มีงานแล้วมีการบ้านให้เด็กๆเหมือนเคยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูการบ้าน เรามาฝึกอ่านสระกันก่อนนะคะเด็กๆ สระแอ เป็นเสียงยาว เขียนไว้หน้าพยัญชนะ ฝึกอ่านแจกลูกสระแอ แบ อ่านว่า บอแอ แบ แค อ่านว่า คอ แอ แค แพ อ่านว่า พอ แอ แพ แร อ่านว่า รอ แอ แร แล อ่านว่า ลอ แอ แล แห อ่านว่า หอ แอ แห แย อ่านว่า ยอ แอ แย แฉ อ่านว่า ฉอ แอ แฉ แจ อ่านว่า จอ แอ แจ ฝึกอ่านเป็นคำ แก แจ แบ แซ แท แน แล แห แส แป แว แพ แย ทบทวนบทเรียนฝึกอ่านผสมคำสระด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้ววันนี้ครูหน่องก็มีการบ้านมาให้เด็กๆ นั่นก็คือ ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ให้ครูหน่องตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ